สำหรับงานสร้างบ้านหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับวิธีคิดนี้นะครับ โครงสร้างคอนกรีตรับน้ำหนักอาคารไม้ แต่ผมไปเจอสถาปัตยกรรมที่หนึ่งมาครับ ที่มีแนวคิดพลิกกลับด้านกันเพราะสถาปนิกใช้โครงสร้างไม้รับน้ำหนักอาคารคอนกรีต มันจะเป็นจริงได้ไหม แล้ว detail จะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ที่นี่คือ Vows Villa โรงแรมและสถานที่จัดงานแต่งแห่งใหม่ที่ตั้งอยู่บนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี บนพื้นที่ขนาดเล็กที่ขนาบด้วยถนนและชายหาด ภายในพื้นที่นี้เต็มไปด้วยหินภูเขาและต้นไม้ใหญ่ ได้รับการออกแบบโดยทีมสถาปนิกจาก POR เขาให้ความสำคัญกับการสร้างความเป็นส่วนตัว และลดเสียงรบกวนจากถนน ผ่านการจัดวางตัวอาคาร 3 ชั้น เพื่อเป็น buffer ให้กับพื้นที่ด้านใน ผังอาคารแต่ละก้อนมีลักษณะเป็นวงกลมที่ฝังเข้าไปในดิน โดยวางผังเพื่อหลบหลีกต้นไม้เดิม และใช้ skylight ทำให้แต่ละวิลล่าให้ความรู้สึกเหมือนบ้านแยกเป็นหลังๆ แทนที่จะเป็นตึกเดียว โดยโซน reception เป็นแบบ open air เชื่อมต่อกับ pavilion และวิลล่าต่างๆ เมื่อเดินเข้าสู่โครงการผ่านซอกกำแพง จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ perception จากภายนอกสู่ภายในอย่างช้าๆ ละเมียดไปกับสถาปัตยกรรม พร้อมเจอกับมุมเก้าอี้ไม้ยาว ที่มีเงาต้นไม้พาดผ่าน เหมาะมากๆสำหรับการนั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน จุดเด่นสำคัญของ pavilion คือความสามารถในการปรับรูปแบบการจัดงานได้หลากหลาย ทั้งในร่มและกลางแจ้ง เพื่อรองรับสภาพอากาศแปรปรวนของสมุย อย่างบนดาดฟ้าเองของแต่ละ pavilion ก็จะมีรูปแบบที่ต่างกัน มีเป็นน้ำและเป็นหญ้า สร้างความเชื่อมโยงกับธรรมชาติและแน่นอน สะท้อนแสงพระอาทิตย์ตกอย่างสวยงามทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นกระจกธรรมชาติสำหรับการเก็บภาพบรรยากาศงานแต่งได้อย่างงดงาม ดูภาพนี้สิครับ ขอเจาะไปที่วัสดุบ้าง วัสดุหลักที่ใช้คือไม้คอนกรีตและเพลาสแตนเลส โดยโครงสร้างของอาคาร ใช้เสาไม้เก่าจากโรงเรียนห่างไกลในแถบภาคเหนือ ที่สถาปนิกตั้งใจไปหามา เพราะว่าของเหล่านี้มีคุณสมบัติแข็งแรงและทนน้ำได้เป็นอย่างดี แข็งแรงถึงขนาดที่ว่าสามารถใช้เป็นตอม่อรับน้ำหนักได้เลย โดยวางบนหินโดยไม่ต้องใช้ฐานรากแยก และโครงสร้างทั้งหมดของ Vows Villa ใช้โครงสร้างไม้ 100% รองรับผนังคอนกรีต รวมถึงนำวงกบประตูและหน้าต่างไม้เก่า มาใช้เป็นคานรองรับหลังคาคอนกรีตที่จะต้องรับน้ำหนักพื้นที่บริเวณดาดฟ้าที่มีน้ำและหญ้าอีกที รวมถึงมีการใช้เพลาสแตนเลสเป็นราวจับทั่วโครงการ ซึ่งสามารถทำ detail ซี่บางแบบนี้ได้ และหาได้ง่ายในท้องถิ่น รวมถึงนะครับช่างเก็บงานได้เนียบตามแบบ เพื่อช่วยสร้างเสน่ห์เฉพาะตัว และเพิ่มความยั่งยืนในวัสดุ ถ้าเราพูดถึงภูมิปัญญาชาวบ้านคนไทยในสมัยก่อน แน่นอนอาคารทั้งหลังถูกสร้างขึ้นด้วยไม้ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป วัสดุที่สถาปนิกใช้ก็เริ่มแปรผันตามกระแสหลัก แต่โครงการ Vows Villa ช่วยให้เราได้เห็นถึงศักยภาพของงานไม้ดั้งเดิม ที่ใช้ความเชี่ยวชาญระหว่างสถาปนิกทีมก่อสร้าง และการตั้งใจเฟ้นหาวัสดุที่ตอบโจทย์ความแข็งแรงและการใช้งานได้จริง ผสานกับภาษาในการดีไซน์สถาปัตยกรรม ให้คล้องรับกับธรรมชาติอย่างลื่นไหล สร้างความเป็นส่วนตัว ความสงบ และบรรยากาศโรแมนติกบนเกาะสมุยได้อย่างลงตัวเลยนะครับ